ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ มาอีกแล้ว สองพี่น้องสายแซ่บเนาะ
สายแซ่บ
สายแซ่บ สายแซ่บ อ่ะ มาอีกแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้พี่ตำไส้ตันพี่น้อง จุกๆ เอาแบบว่าเป็นไส้ บ่ต้องตัดดอก แหนเอาเลย สายโหด <laughs> มาเด้อครับเด้อพี่น้อง มากินนำกันเนาะ อ่ะ ไป ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันพี่น้อง ไป
มา มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ
อ่ะ ขอแหนตอนหนึ่งเด้อ
โอ้ จะได้ขอสิแหนได้พี่น้อง แหนขั้นนี้เลยบ่ มา ไปเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้เลยเว้ย
เปื่อยอยู่
แบบ
กินเปื่อยๆ มันหย่ำง่ายพี่น้อง มันพระเอื้อยเป็นกระสือเด้ ยามแลงถอดไส้ ถอดไส้ออกมา
มันจะร่วน
สดๆ น้ำเข้มข้นเลย หวยต่ำเนาะ คือแซ่บแท้
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง มาเด้อ ไปกินนำกัน ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งต่างประเทศ
ไม่อยากมาซุ่มกันพี่น้อง มาซุ่มกัน
แซ่บ บ่ต้องหั่นมันดอกพี่น้อง มันสิบ่เบิด <laughs> มันหั่น มันตอนหน่อยโพด
นัวพอดีเลย
ตอนต้มเฮาก็เห็นนัวเด้ ตำใส่บักกอกเพิ่นเด้พี่น้องเพีย บักกอกกำลังมี
ยำบักกอก ยำเจียวข้าว
แม่น
กอกหลาย พอจังหน่อย
ฮะ
ก็พอจังหน่อย
เออ
ไปนั่นซ้อนยามมื้อเช้าไปซ้อบักกอก ถ้ามันหล่น
มันสุกอีหลีมันหวานนี่เนาะ
นอน ตับด้วยบักหุ่งเฮิม
ใช่
แซ่บไปเนาะพี่น้อง
แบบ รสชาติกรอบดีเนาะ อันนี้ค่าเวียกหลาย เวียกเพิ่นหลาย ช่วงนี้ปลูกบักเลนบ่ กับปลูกอะไร กะหล่ำบ่
กำลังปลูกบักเลนพี่น้อง กำลังคุ้นบักเลน
หรือมะเขือเทศนั่นเอง
เดี๋ยวเป็นหน่วยสุกกันเด้อ พาไปเบิ่ง
เออ
ลางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้กินนำน้อง ให้น้องกินผู้เดียว
เฮ็ดบ่เป็นนำเพิ่นดอกพี่น้อง ย้านมันตาย ย้านต้นมันตาย <laughs> คันสิซอยเพิ่น ย้านไปคิดค่าต้นบักเลนเพิ่น
เพิ่นต้องพาไปเบิ่งตอน
เออ
เนื้อมันแดง มันสุก
มา
ไปเบิ่ง
ครับ เป็นกับแกล้มก็แซ่บเนาะ
ไปกับแกล้มมื้อแลง
นั่น ว้าว เผ็ดยำเนาะ น้องพระจันทร์
น้ำมันบ่พอดีเลย
แซ่บเป็นหยังล่ะ
แซ่บเลย
มันต้องเฮ็ดนวลเลิกไว้ เพราะว่าเฮาบ่ได้หั่นเด้
แม่น
แม่น เวลากินใส่ตำกันนี่ก็มันเข้ากันเลยพอดี เปิดร้านแข่งแม่ค้าซะเนาะ
มันหวาน หวานบักกอก
มันบักกอกมันสุกเด้ อันบ่ต้องได้ตำแล้วบีบปะ มันก็อันนั้นแล้ว มันสุกคัก ไส้ตัน
ไส้ ยามแลงมาหิวไส้ซะแล้วล่ะ อยากกินไส้
เออ กับน้องแสงออกตาเนาะ ใกล้สิฮาโลวีนแล้วเด้ บางคนก็สิแต่งฮาโลวีนตั๊ว
แล้วมือกล้องเพิ่นสิอันนั้น ย่านเฮามื้อแลง แสงออกตาวันนี้ไหม
บ้า เขาเป็นถือมาแล้ว
เอาไปมาเป็นย่านก็เฮาอีก
จักไผสิย่านไผแล้ว
ครับ ตรงนี้นะมันแซ่บเนาะ มันกินง่าย
โอ้ ก็บ่ได้ ต้องหิ้ว ต้องหิ้วมากิน
เอามือ เอามือ เดี๋ยว แล้ว พอแล้ว
หิ้วมากิน
แต่บ่หยาบเนาะ กินง่าย
แซ่บ
ครับ
แซ่บมาก แล้วก็กรอบๆ แต่ละก็ได้นะ
แม่น
นี่ติดแค่
บ่กรอบซื้อแพงพร้อม
บ่แพง สมราคาแพง
แม่นบ่
แซ่บสมราคาแพงพี่น้อง
ยอด น้องเอ้ย อยากมากินนำกันเด้ นี่ จังซี่ เอาสิตา เด้ เด้ เอา
ซุ่มกันเลยพี่น้องเนาะ
มาชนแก้วกันนะเฮา นี่ นี่ อันนี้ นี่ อันนี้เด้ มาตำแจ่วกับเอื้อยกัน บ่ได้ <laughs> ฮะ ครับ ยอด เปลืองแต่อย่าซูมไปเนี่ย ใช้มือลุย จังซี่ล่ะ
เจ็ด ผมว่ากินให้เบิดรสพอดี อิ่มว่ะ
อิ่ม ครับ
อยู่ดีหากินอยู่แป๊บนึง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มาสวดพร้อมกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
นะ นะ แซ่บหลาย
โอ้ย คนดูดเขา ยังมา มา
ฮะ
คนดูดเขา
เขากำลังได้ดูดบ่
เขากำลังดูดเขาอีเตี้ย
แซ่บ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง เอาบ่ สิล้มบ่ล่ะพี่น้องเนี่ย คือคำใหญ่แท้
ผักก่อน
ครับ
เอากระหน่ำตัก เอาก่อน
เบรก
เบรกไปน้องสวัสดีไปนะ
8 นาที
พอดี
8 นาที
อันเพราะว่าอันไทย อันนั้นไทย นี่ไทย ไทย
อินเสิร์ตแล้วบ่
เฮ้ย
จักไปสิถอดหัว
<laughs>
อันนี้ก็เตรียมตัวเฮ็ดวันที่ 31 ลง 31 เฮ็ดกระสือ
เฮ็ด 30
กระสือ
ฮาโลวีนเมื่อไหร่
30
ฮาโลวีน 31
เดือนเนี่ย
อุ๊ย
เนี่ยกลางคืนเนี่ยเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเลย ไปลีลี
อุ๊ย ต้องไปนั่นไปนี่อีกแล้วก็จะได้เฮ็ดไป ไปพัทยาแม่นบ่
บ่ เฮากลับมาก่อนแหละเนาะ
บ่
เออ เฮากลับมา 28
โอ้
เออ
ไปหลายคืนหลาย
27 28 บ่หลายคืนดอก 27 บ่ อันนี้เฮาคิดว่าอย่างช้าสุดได้ 28 แต่ว่าถ้าคิดว่า 27 กลับมา 27 ไปอยู่กรุงเทพฯคืนหนึ่ง พัทยาคืนหนึ่งหั้นนะ อัน
ตัวแม่ใหญ่ <laughs> ตัวแม่ใหญ่อยู่เดี๋ยว นี่ที่ลงทานนั่นบ่เนาะ
เนาะแม่น
ตัวเราเจ้าเบิ่งเอาเถอะ
อ่ะ
แล้วอย่างเงี้ยครับ บอกเอ็มมาได้สวย ยายเราสบายอยู่ เราบ่มีหยังดอก นอกจากเราขี้ อ่ะ คำถาม
หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีกแล้วพี่น้อง
แซ่บ
<laughs> เออ อ่ะ มื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ไปก่อนเด้อครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook หรือ YouTube นำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมพี่สาวก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs>